เฮ้ย what's up guys ไงกับผม Master Clear Game Kieoto นะฮะอ่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Seven Nights at Buddg's นะฮะ อ่า ไม่ได้แตะนานเลย สักประมาณ สองสามเดือนได้มั้งไอเกมเนี้ย อืม เออ ใช่ แล้วมา part หนึ่งอ่ะ ผมพูดชื่อผิดนะฮะ มันคือบูธ บูธนะฮะ ไม่ใช่ดูธ อ่านผิดนะฮะ โอเค อย่าพูดพร่ำทำเพลงมาก เราไปเริ่มกันเลย โอเคนะฮะ เราก็มาอยู่ในคืนที่สองแล้วนะฮะ อืม มาอยู่กับชั้นหนังสือกากาก แล้วก็ อ่า คอมกากากกับ อ่า แค่นี้แหละ นะฮะ โอเค คืนที่สองแล้ว อืม ชิล ชิล รอแบบชิลๆ เออ เออ มาจังวะ ฮันแน่ อันเนี้ย ฮะ อืม ข้าจับตาดูเจ้าอยู่ ข้าจับตาดูเจ้าอยู่ อย่าคิดจะมาคิวข้า ข้าไปแล้ว เอ็งไม่ได้คิวข้าหรอก พูดด้วยความมั่นใจ อือหือ ล็อกใช่ไหมแก ล็อกใช่ไหม เป็นชาวล็อกใช่ไหม อืม ล็อก <laughs> ไอ้หำ ล็อก เฮ้ย รอ เดี๋ยวเกี่ยวอะไรวะ อืม อืม ฮันแน่หาย ฮันแน่ มานี่แล้วใช่ไหม แล้วพี่เย็ดเคเราล่ะ พี่เย็ดเคเราแม่งโหดมากเลยนะฮะ ไอเยสเคยังไม่มาใช่ไหม โอเคดีแล้ว เสียงอะไรเสียงอะไรสาวหลอนเริ่มมาแล้วนะ จะล็อกอีกแล้วอืม ล็อกเอาล็อก ไม่สปินไร้ลาวเลยล่ะไอ้หำ คืนนี้ก็ชิวๆนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมาก โอ้โหพี่เยสเค ผมนี่ปิดประตูเลย ไงไอ้เยสเค เมื่อคืนก่อนนี่ทำผมหลอนเลยนะพี่เยสเค อ้าวโหพี่เคล็อกพี่เยสเคล็อกดูพี่เยสเคเราล็อกล็อก พี่เยสเคมันชาวล็อกใช่ไหมโอ้โหล็อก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 อ่า พี่เคเราล็อก พี่เคเราแม่งล็อกศาสตร์ เอาพี่เยสเคหายอ่ะจะ โอเคพี่เยสเคไปแล้วนะฮะ โอเคโอเคประหยัดแบตประหยัดแบต คืนนี้เองไม่ได้คิวค่าดอก เอาพี่เยสเคไปแล้วเนาะเปิดประตูเอาชิบหายมาอีกเนี่ย เองไม่ได้คิวค่าหรอกไอ้หำ ล็อกอีกเลย อือฮึ เฮ้ยตีสี่แล้ว ผมนี่ดีใจเลยจะจะปิดทำไมวะ เอาเอาล็อกล็อกล็อกเอาล็อก ผีที่โรงพยาบาลนี้นี่เปิดเพลงล็อกบ่อยแน่นอน ฟังเพลงล็อกบ่อย เวลามาหลอกเรานี่ล็อกทุกครั้งเลย หรือหน้ามันโดนตบหน้าสั่น ก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ พี เอ เค เรายังไม่มานะ แล้วก็ไม่ต้องมาด้วยนะ พี เอ เค ยังไม่ไปยังไม่ไปตีห้าแล้ว ตีห้าแล้ว อืม รู้สึกว่าตัวเองหล่อ ผิดเรื่องแล้วไอ้หำ ฮั่นไม่ปิดเลย โอ้โห นี่ปิดเลยเอาล็อกกันจังล็อกล็อก บ้านเปิดเช้าล็อกบ่อยเอ้ยไม่ใช่เพลงล็อกไม่ใช่เช้าไอ้หำโอเคนะฮะตีห้าแล้ว คืนนี้ก็ผ่านไปแบบง่ายดายนะฮะ เล่นแบบชิวๆกันไปเลยโอเคนะฮะ ผ่านแล้วอ่าโอเคนะสำหรับ Seven Nights at Buddg's Part ที่สองของเราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ See you again. Say goodbye ไปละ บ๊ายบาย